คนที่ได้สิบสามวิอ่ะเขาหายไปสองบรรทัดเปล่า
วันนี้นะคะเราจะทำเราจะให้ทุกคนเล่นเกมกัน ซึ่งวันนี้เราอยากจะพิสูจน์แบบเป็นรูปธรรมนิดนึงว่าจริงๆเรานักแสดงเรื่องนี้ใครที่มีทักษะทางภาษาที่ดีที่สุด
เฮ้ย
กติกาเกม หูหมีหูหมู เพื่อค้นหาเจ้าแห่งการพูดและการใช้ภาษาจากเหล่านักแสดงของสืบสวนสำนวนรัก เลยมีบททดสอบเป็นเกม หูหมี หูหมู โดยให้นักแสดงอ่านตามประโยคทั้งหมดที่กำหนดให้ คนที่ใช้เวลาเร็วที่สุดจะเป็นผู้ชนะ
โอ้ยเป็นเรื่องปกติที่ผมสามารถทำได้แล้ว เพราะว่าคุณไม่รู้หรอว่าผมคือใคร ผมคือพิธีกรอ่านข่าวบันเทิงอันดับหนึ่ง
ของ
บ้านตัวเอง เพราะว่าในบ้านไม่มีใครเป็นพิธีกรเลย
คิดว่าอาจจะเป็นจีน่า
ผมว่าต้นน้ำ
ผมแทงว่าจีน่าเนี่ยเขา เพิ่งเรียน กำลังศึกษาอยู่ด้วยนะมันที่เขาต้องใช้ภาษาในทุกวัน
เอมดิ เขาแบบนอกจากมี skill พูดแล้วมี skill ปอดอีก
เอมก็น่ากลัว
ก็จะพยายามทำให้ ทุกคนได้รู้ไงว่าผมคือพิธีกรอ่านข่าวบันเทิงจริงๆ
สาม สอง หนึ่ง
ปิดประตูโบสถ์เปิดประตูโบสถ์เจอหมาหันมาหาหมู เห็นหูหมา หูหมาหนา หูหนีหมีเห็นหมู
ใช่
เห็น
หมูหนี
อ้าวผมคือ พิธีกรอ่านข่าวบันเทิงจริงๆ
ปิดประตูโบสถ์เปิดประตูโบสถ์เจอหมาหันมาหาหมู เห็นหูหมาหูหมาหนาหมูหนีหมีเห็นหมูเห็นหมูหันหูหนีหมีหันดูหมีหมาหาเห็นหมูหันหูดีสองหูรวมกันดูดีดูดีหมูหมีหมู
ปิดประตูโบสถ์ปิดประตูโบสถ์เจอหมาหันมาหาหมูเห็นหูหมา หูหมาหนาหมูหนีหมีเห็นหมูเห็นหมูหันหมูหมีหมีหันดูหมีหมาหาหมาหมีหมาหมูหันหมูดีสองหูรวมกันดูดีดูดีหมูหมีหูหมีหูหมูแปดเฮ้ยก็ยังได้ แปด
ปิดประตูโบสถ์เปิดประตูโบสถ์เจอหมาหันมาหาหมู เห็นหูหมา หูหมาหนาหมูหนีหมีเห็นหมู เห็นหมูหันหูหนีหมีหันดูหมีหมาหาเห็นหมูหันหูดีสองหูรวมกันดูดีดูดีหูหมีหูหมู
เออ
คนที่ได้สิบสามวิอ่ะเขาหายไปสองบรรทัดเปล่า
คุณลองคิดดู
ครับ
ว่าเขาเป็นนักข่าวเขาสิบหกนะไม่น่าเกลียดแต่นี่คุณไม่เป็นนักข่าวสิบแปด
นี่ผมผมแบบว่าต่อให้โดยการแกล้งพูดผิดด้วยนะเนี่ย พี่ดูดิถ้าผมทุกคำนี่สิบวิ
ปิดประตูโบสถ์เปิดประตูโบสถ์เจอหมาเจอหมามาหาหมูเห็นหมูหมาหูหมาหนาหมูหมีหมีเห็นหมูเห็นหมูหันหมูหมีหมีหันดูหมีหมาหาเห็นหมูหันหมูดีสองหันหมูดีสองหูลงกันหมูหมูหมูหมีหมู
ปิดประตูโบสถ์เปิดประตูโบสถ์เจอหมาหันมาหาหมูเห็นหูหมาหูหมาหนาหมูหนีหมีเห็นหมูเห็นหมูหันหูหนีหมีหันดูหมีหมาหาเห็นหมูหันหูดีสองหูลงกันดูดีดูดีหมูหมู อย่าคิดว่าคนที่มีอายุเยอะเยอะจริงๆก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะเพราะหน้าตายังวัยรุ่นอยู่เยอะนะครับจะต้องทำอะไรชักช้าง่วงเหงา เศร้าซึมนะฮะต้นน้ำนี่ น่าจะสัก ยี่สิบห้าวินาทีนะ
ลองดูปิดประตูโบสถ์เปิดประตูโบสถ์เจอหมาหันมาหาหมูเห็นหูหมาหูหมาหนาหูหนีหูหนีมีเห็นหมูเห็นหมูหันหูหนีมีหันดูมีหามีหมาหาเห็นหมูหันหูดีสองหูรวมกันดูดีดูดีหูมีหูหมู
เฮ้ย
สิบเอ็ดวินี่ ยากไปหน่อย
ไปละปิดประตูโบสถ์เปิดประตูโบสถ์เจอหมาหันมาหาหมูเห็นหูหมาหูหมาหนาหูหนีเห็นหมูเห็นหมูหันหูหนีมีหันดูมีหมาหาเห็นหมูหันหูดีสองหูรวมกันดูดีดูดีหูมีหูหมู ไม่อยากพูดอะไรเยอะเลยค่ะ ขอโทษค่ะ อ๋อพี่เอมไม่ยังพูดถึง
ไม่น่าเชื่อ
ห้าวิก็พอแล้ว ปิดประตูเปิดประตูโบสถ์โบสถ์ปิดประตูโบสถ์เปิดประตูโบสถ์เจอหมาหันมาหาหมูเห็นหูหมาหูหมาหนาหูหนีหมีเห็นหมูเห็นหมูหันหูหนีหมีหันดูหมีหมาหาเห็นหมูหันหูดีสองหูรวมกันดูดีดูดีหูมีหูหมู
สิบเอ็ดสอง
โอ้ย นิดเดียวพี่อยากดูพี่เอมเล่นน่ะ
สามสองหนึ่งเริ่ม
ปิดประตูโบสถ์เปิดประตูโบสถ์เจอหมาหันมาหาหมูเห็นหมูหมาหูหมาหนาหูหนีเห็นหมีเห็นหมูเห็นหมูหันหูหนีหมีหันดูหมีมองหมีหมาหาเห็นหมูหันหูดีสองหูรวมกันดูดีดูดีหูหมู
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดจุดเจ็ดสี่
ต้องยอมให้คุณแม็กกี้คุณโซ่เขาชนะไปนะคะ เรียกพี่ทรงมาเลย ฝากซีรีส์ด้วยครับสืบสวนสำนวนรักบ๊ายบาย skill พวกนี้ค่ะมันต้องฝึก มันต้องฝึกเยอะๆแต่สำหรับคนที่เขาพูดอยู่เป็นประจำไม่รู้เหมือนกันว่าคุณทำหน้าที่ของคุณได้ดีหรืออย่างอะไรก็ต้อง
ปิดประตูโบสถ์เปิดประตูโบสถ์